โอ้ ใครโทรมา เอาละครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Monster Hunter Rise Sunbreak กันอีกแล้วนะฮะ ในวันนี้เราจะไปล่า Monster ที่ผมไม่ค่อยอยากจะเจอมันสักเท่าไหร่นะ ก็คือเอ่อ
のもので したら、
Wind Serpent Ibushi นะฮะซึ่ง
ここでの経験を
ภาคที่แล้วมันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอแล้วอยู่ๆมันกลับมาได้ไงวะ
のために生かしてみせます。
<laughs> เออ ดูไม่ make sense เลยนะ คือมันมีฉากที่มันตายเว้ย แล้วสุดท้ายแล้วก็กลับมาอีกครั้งเนี่ย เป็นตัวใหม่เหรอ ถ้าถ้าจะเอากลับมาเล่นอีกรอบนึงก็ก็ทำฉากให้มันแบบเหมือนมันหนีไปได้ก็อะไรอย่างนั้นไม่ดีกว่าเหรอ โอเคก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับกับ quest Retribution นะฮะ ไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกัน
どうかお気をつけて。
กลับมาอีกครั้งที่ Coral Palace ไม่อยากจะเจอมันเลยจริงๆนะ ขอบอก หมา บินก็บินเถอะ คราวนี้มาในลุคใหม่เว้ย อันที่แล้วมาด้วยกันแล้ง ครั้งนี้ขอลุยด้วยพองแมลงแล้วกัน นี่แน่มีอะไรก็ใส่มาให้หมดเลยเวนไอตัวนี้ด่าได้ด่าฮะ ไม่ต้องพูดเพราะกับมัน โอ้นั่นไงไม่ทันได้ทำอะไรเลย เอ้ยทำไร โอ้โห ก้อนเบลเลอร์ เดี๋ยว นี่แน่ นี่แน่ โอ้เวนลืมดูเลือดจะหมด หน้าแดงด้วยไปทำอะไรมาเนี่ย ไปเขินใครมา เหมือนกับว่า เอ่อ เอ็น พี ซี บอกเราว่า เอ็น พี ซี คือใครวะ อ๋อ เออ ใช่ พวกผู้พัน แล้วก็ฟิโอเลเน่บอกเราว่า เหมือนมันจะโหดขึ้นนะฮะ ไอตัวนี้ นี่แน่ อ๋อ ตีตรงหางก็ได้เหรอ ไม่รู้ โอ้ thank you แล้วบัฟมาหมดเลยตอนนี้ เอ๊ะ หรือว่าไอตัวนี้จุดอ่อนอยู่ที่หางวะ ไม่ใช่ นาวา โอ้โห ที่จุดอ่อนมันอยู่ที่อก อู้หูใจเย็น อุ๊โอ้โห damage แรงชิป เติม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  โดดโดดโดด
助かったわ。
โอ้ยหล่นเร็วเหลือเกิน ให้กูได้มีโอกาสเล่นบ้าง จะเล่นอยู่คนเดียวเลยไงฮะ เอ้าเดี๋ยวนะ อะไรของมึงเนี่ย อ๋อนี่คือหลับ มีหลับกับเขาด้วย โอเค
爆弾を置いたわ。起爆準備完了。
ถ้าหลับก็ขอปลุกด้วยวิธีคลาสสิก คราบูม โอ๊ย โอ๊ย ทำไมกูกระเด็นอะ เสียฟอร์ม เสียฟอร์มอย่างแรง คำรามไปเท่านั้น ได้ buff เต็มแล้วโว้ย นี่แน่ ปัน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  เล็งไปไหนอะ อยู่นี่ ตามิน่าหมดเร็วจัง อยู่นี่ต่างหากเล่า ปั่นมันเข้าไป บอกเลย โดนปั่นอย่างนี้เป็นใครก็หัวร้อนอ่ะ เอาโห มาแล้ว อย่าพึ่ง โอ้ย มันอะไรเยอะแยะวะ เฮ้ย แม่ กลัวส้นตีนจัด คือแทนที่กระโดดขึ้นไปข้างบนสุดแล้วมันจะปีนขึ้นไปเลย มันโดด มันจะตีลังกากระโดดลงมาทำแปะอะไรวะ คือหลายรอบอะนะ แบบเวลาเราปีนอะไรสักอย่างอะ พอไปถึงยอดแล้ว แทนที่มันจะแบบข้ามไปอีกฝั่งหรืออะไรก็ตาม แม่งเสือกกระโดดกลับมาอีกฝั่ง ฝั่งเดิม เพื่ออะไรวะ
何かしてくる。
จะตายเอา หงุดหงิดอีกแล้ว เล่นไก่ตัวนี้ทีไรหงุดหงิดทุกทีเลย ไอ้แย่ มันมาแน่ โอ้โห ขอร้องล่ะ โอ้ โอ้โห ปิวเป็นอะไรเลย โอ้โห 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 ร้อนโว้ย ทำไมเข้าหน้าหนาวแล้วยังร้อนอยู่เนี่ย
気をつけて。
โอ้อื้อหือ damage ไม่แรงชิบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เนี่ย damage แม่งโคตรแรง ทำอะไรเนี้ย มันหายากหาเย็นยังว่า buff เนี่ยฮะ เดี๋ยว
頼れるお供ね。
เออ นี่ไอ้มันได้อย่างงี้ดิ ยิงระเบิด โอ้ ไม่ค่อยชอบระบบมันเลยวะ ทำไมมันต้องสร้างระบบให้เราแบบ ต้องร่วมร่วมมือกับเพื่อนๆเพื่อล่าบอสวะ บางทีก็ไม่ได้อยากเล่นกับคนอื่นอะ บางทีก็อยากเล่นคนเดียวเหมือนกันนะ บ่นละ ขอบ่นเลยตอนนี้ เอา โดนโดนแมวกูเล่นเข้าไป
いいお供だわ。
ตีมัน ตีหัวบ้าง อ้าว ไม่ใช่หัว แขน มองยังไงเป็นหัววะ อ๋อ มันพองๆใหญ่ๆก็เลยนึกว่าหัว บางทีเราก็ไม่ได้มีเพื่อนที่จะมาเล่นด้วยไง ก็เลยไม่ค่อยชอบ quest ที่แบบว่าเหมือนทำมาให้เล่นหลายๆคนน่ะ โอ้ ไม่นะ โอ้ เดี๋ยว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  โอ้ ให้ ให้ ได้ยิงนัดเดียว อื้อหือ เต็มหน้า แตก เป็นไงล่ะมึง แตกเลย อย่า เอาว่าหมด สีส้ม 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 อยู่ไหนแล้วเนี่ย สีส้มมา โอเค โดด ปัน นึก โอ้ นึกว่าจะหมดเวรหมดกรรมไปตั้งแต่ไฮไลท์ โอ้โห โอ้ อะไรเนี่ย อันแน่ โอ้ โอ้โห อะไรวะ โอ้ โอ้ เอ้ย โดนอะไรวะ เฮ้ย คือตะกี้คือมันห้ามเข้าใกล้เหรอ มันมันโกงจังแล้ว คือผมเกลียดอิบุชิกับนาวามากจนขนาดที่ ไม่ไปตีมันอีกเลยอ่ะ เอ่อ พอจบ quest แล้วอ่ะ คือจะไม่ตีมันเด็ดขาดถ้าไม่มี quest ไม่มี quest หลักให้ไปตี เหมือน quest เนี่ย โอ้ โอ้โห เดี๋ยว อื้อหือ แข็งเฉย โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย ไม่ใช่แล้ว เอ้ย ตะกี้นี้ไม่ใช่แล้วป่ะ โอ้ อื้อหือ
何かしてくる。
อืม เอาอะไรวะเนี่ย รำคาญโว้ยรีบๆตายสักทีได้แล้วมึงอ่ะ โอ้ ไอ้แมปนี้มีดากอนเนเตอร์ด้วยไอ้สัตว์ โดนไปเนี่ย โดนไม่โดนไม่รู้อ่ะใช้ไปละ เชี่ยไม่โดนสิเอาโดน สมหน้าควาย แม่งเอ้ยปั๊บมาหมดเลยตอนนี้ โอ้ เดี๋ยว เมื่อกี้ได้บัฟแดงมาด้วยนะแล้วมึงเปลี่ยนให้กูทำไม หน้าแหกไปสิมึง โอ้ เอ้าบินไปไหนของมัน มาอีกแล้ว เมื่อไหร่จะตายหลายรอบแล้วนะเราอ่ะ วนอยู่เนี่ยวนอยู่แต่ลูปเดิมๆเนี่ย โอ้โหวับหมด
何かしてくる。
โอ้ ใครโทรมา โอ้ ผิดเวลามาก โอ้ย หัวร้อนอยู่
いいお供だわ。絶対に倒す。
ขอร้องละให้กูรับมีดให้เสร็จก่อนไม่ได้หรอวะ โอ้ย เดี๋ยวดิ เอา อีกแล้ว เอาหลับ มันมีหน้ามาหลับอีกไอเวน
起爆準備完了よ。爆弾を置いたわ。
เอาระเบิดไปกิน โอ้ เกลียดจังโว้ย มันวนลูปอยู่แค่เนี้ย เอ้า อะไรวะ โอ้โห โดนลมมันอีก โอ้ เออ โดนในเวน Why you so serious เฮ้ย เชี่ย มันเหล่ตาใส่เราด้วยเหรอ เฮ้ย อึ้งอะน่ะ จบกันสักที หวังว่าเราคงไม่ต้องเจอกันอีกนะไอ้มอนเวน
素材いただき。
เนี่ย มีอิบูชิมานาวาต้องมาแน่นอน แค่คิดก็เซ็งละ
もらってくわよ。
คือก่อนมอนจะตายตะกี้เนี้ยผมตกใจเพราะว่าผมไปตีใกล้หัวมันใช่ไหม แล้วผมเห็นตามันอะ แบบว่าเหมือนแบบว่าตาดำมันมองมาที่ผมอะ มองตามผมตลอดเวลา ใช่แบบ เฮ้ย เขาใส่ เขาใส่รายละเอียดขนาดนี้เลยเหรอ เลย เลย เลยตกใจ มันเวอร์มากเลยนะ มันจำเป็นต้องใส่รายละเอียดขนาดนั้นไหมอะ
ふっふん、余裕。
โอเคครับ สำหรับ quest ล่าอิบูชิก็จบลงเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ยังเป็นตัวที่ผมยังคงเกลียดมันอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะสู้กับมันสักเท่าไหร่นะฮะ โอเค ก็เหตุผลต่างๆนานาผมก็บ่นไประหว่างคลิปละ <laughs> ก็ลองไปฟังดูกันอีกรอบแล้วกันเผื่อจะแบบ เห็นถึงอารมณ์ที่อยู่ในนั้น โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ หวังว่าครั้งหน้าจะกลับมาดูผมเล่นเกมนี้หรือเกมอื่นๆอีกนะฮะ สุดท้ายนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ